สำหรับความคืบหน้าค่ะกรณีการเสียชีวิตของคุณณัฐวุฒิ ปงลังกาหรือว่าคุณนัทปงค่ะผู้สื่อข่าวช่องดังต้องบอกว่าเรื่องนี้เองก็ยังคงได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องหลังมีประเด็นว่านายกค่ะหรือว่านายกิติอาจเป็นบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการส่งมอบสารไซยาไนด์ให้กับผู้เสียชีวิตก่อนเกิดเหตุสลดค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะคุณไอซ์สารวัตรค่ะได้เปิดเผยในรายการดังว่าเคยพบเจอกับนายกคนนี้มาก่อนเนื่องจากเป็นรุ่นน้องของเพื่อนจึงรู้จักกันแบบผ่านๆกระทั่งได้ยินข่าวว่านายกเนี่ยน่าจะเป็นลูกหลานร้านทองทำให้เกิดข้อสงสัยว่าอาจเป็นทายาทเจ้าของร้านทองหรือไม่ล่าสุดค่ะทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะได้มีการเรียกตัวนายกหรือว่านายกิติเนี่ยเข้ามาพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วขณะเดียวกันทีมงานรายการดังก็ได้ติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของร้านทองที่ถูกพาดพิงค่ะว่าไอ้นายกคนนี้เนี่ยไปเป็นลูกหลานเจ้าของร้านทองจริงหรือไม่ซึ่งเจ้าของร้านทองเองก็ยืนยันชัดเจนค่ะว่านายกิติไม่ใช่เจ้าของร้านและไม่ใช่ลูกหลานของเจ้าของร้านทองแต่เป็นเพียงพนักงานของร้านเท่านั้นซึ่งเจ้าของร้านทองที่นายกิติทำงานอยู่เนี่ยเขาบอกว่านายกิติค่ะเป็นลูกมือช่างทองทำหน้าที่เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ขัดเงากรอบพระบริเวณหลังร้านทำงานมาประมาณ สองถึงสาม ปีโดยมีญาติเป็นผู้ฝากเข้ามาทำงานที่ร้านให้ซึ่งโดยปัจจุบันนายกิติค่ะอยู่ในช่วงลางานหนึ่งอาทิตย์และยอมรับว่าสามารถเข้าถึงสารไซยาไนด์ภายในร้านได้เนื่องจากเป็นสารที่ต้องใช้ในกระบวนการทำทองนั่นเองทั้งนี้ค่ะเจ้าของร้านก็เผยเพิ่มเติมค่ะว่าไม่ทราบประวัติการทำงานมาก่อนเลยของนายกิติเพราะว่าเพียงรับเข้ามาทำงานตามการฝากฝังจากญาติของตนเองเท่านั้นค่ะเนี่ยที่ตำรวจเองค่ะก็ยังคงรวบรวมหลักฐานแล้วก็ตรวจสอบเส้นทางของสารไซยาไนด์เพื่อคลี่คลายสาเหตุการเสียชีวิตของทางด้านนักข่าวดังต่อไปค่ะ แล้วภายหลังได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวค่ะนายกิติก็ได้มีการเปิดใจครั้งแรกค่ะโดยย้ำชัดว่าตนเองเนี่ยไม่ได้หลบหนีตามที่หลายคนเข้าใจนะแต่เพิ่งเดินทางกลับมาถึงที่กรุงเทพจึงไม่สามารถให้ข้อมูลได้ทันทีโดยนายกิติก็บอกว่าระหว่างไปร่วมงานศพที่เชียงรายเนี่ยก็ได้พบกับผู้สื่อข่าวช่องแปดและกลุ่มเพื่อนของคุณนัทปงพร้อมยืนยันว่าอยู่กับพี่ต้นตลอดไม่เคยหลบไปไหนแต่กลับมีข่าวลือว่าตนเองเนี่ยหลบหนีทำให้ต้องออกมาอธิบายเพื่อคลี่คลายข้อสงสัยของสังคมโดยนายกิติค่ะก็มีการเปิดเผยความสัมพันธ์ของตนเองกับคุณนัทปงด้วยว่า ได้คบหาดูใจกันในฐานะแฟนมานานกว่า สอง ปี แล้วก็สนิทกันมาก ก่อนจะแยกห่างกันได้เพียง หนึ่ง เดือนก่อนเกิดเหตุ จึงรู้สึกสะเทือนใจอย่างยิ่งค่ะ เมื่อทราบข่าวรายนี้ ส่วนสาเหตุที่หลายๆคนสงสัยว่าทำไมถึงนำไซยาไนด์ค่ะไปให้คุณนัทปงทั้งๆที่มันเป็นสารอันตรายเช่นนี้โดยนายกิตติเนี่ยก็บอกว่าที่ให้ไปค่ะเพราะไม่คิดว่าคุณนัทเนี่ยจะทำร้ายตัวเอง แล้วไม่ทราบมาก่อนว่าคุณนัทมีภาวะป่วยเป็นซึมเศร้า โดยนายกิตติค่ะก็ยืนยันว่าไม่รู้จักกับบิ๊กแฟนใหม่ของคุณนัทมาก่อน แล้วเพิ่งทราบข่าวจากอีกฝ่ายว่าอยู่ในบ้านวันเกิดเหตุ โดยนายกิตติเนี่ยก็กล่าวว่าทุกครั้งที่เข้าไปหาคุณนัทค่ะก็จะพบกับคุณต้นอยู่ด้วยแทบทุกครั้ง และตนค่ะก็เป็นหนึ่งในคนที่รู้รหัสเข้าบ้านของคุณนัทซึ่งได้ให้ปากคำแล้วก็ให้ข้อมูลเรื่องไซยาไนด์รวมถึงรายละเอียดทั้งหมดกับพนักงานสอบสวนไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยโดยนายกิตติค่ะบอกว่าที่ตัดสินใจออกมาพูดเนี่ยเพราะว่าต้องการยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้หลบหนีจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นต้นเหตุการตายของคุณนัทปงพร้อมขอให้สังคมค่ะอย่าตัดสินว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นฆาตกรทั้งที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ส่วนประเด็นไซยาไนด์นั้นนายกิติเนี่ยก็บอกว่าตัวเขาเองค่ะไม่ได้เอายาไปจับกรอกปากเขาเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นปัญหาระหว่างพี่นัทกับแฟนใหม่ไม่ใช่ผมโดยท้ายที่สุดค่ะนายกิตติเนี่ยก็ระบุว่าได้ให้ข้อมูลกับตำรวจครบถ้วนแล้ว แล้วก็ขณะนี้เนี่ยรู้สึกเหนื่อยจากการสอบปากคำทั้งวัน ต้องการเพียงพักผ่อนเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกเฉยๆ แต่ว่าเสียใจที่สังคมเนี่ยมองผมในแง่ลบมากกว่า ซึ่งบอกว่าหลังจากที่หลายๆคนค่ะได้ฟังคำให้สัมภาษณ์ของทางด้านนายกิติคนนี้ ก็มีหลายๆคนค่ะไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่เขาพูดออกมา ก็เป็นว่าเรื่องนี้เองค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะมีการออกมาสรุปหรือมีการแจ้งข้อหาอะไรยังไงก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
พร้อมแล้วครับ
ครับ
โอเคครับท่านความคืบหน้าล่าสุดของการสอบปากคำคดีของคุณณัฐพงษ์เป็นไงบ้างครับท่าน
ครับก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับพลตำรวจโทวัฒนายี่จีนเนี่ย ก็ได้เรียกประชุมคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับแล้วก็มอบประเด็นในการสืบสวนสอบสวนไว้นะครับแล้วในวันนี้เนี่ยผมกับทีมงานกับท่านรองวิชิตนะครับ ก็ได้เชิญพยานสำคัญที่อยู่ใกล้ชิด กับผู้เสียชีวิตนะครับ แล้วก็พยานที่ ที่รู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยมาสอบปากคำวันนี้ทั้งหมดห้าปากนะครับก็ ตอนนี้สอบสวนใกล้เสร็จสิ้นแล้วทั้งห้าปากนะครับแล้วก็จะมีพยานบุคคลที่สำคัญเนี่ย ที่จะนัดหมายภายหลังก็นัดหมายได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหลือสอบปากคำ แพทย์ผู้ทำการชันสูตรพลิกศพนะครับซึ่งเดี๋ยวเรารอนัดหมายก่อนนะครับ
ที่ที่บอกว่าเป็นพยานบุคคลอีกหนึ่งคนนี่ใช่คนที่มีการเปิดเผยว่าเป็นคนที่ นำอ่าในในแชทที่เอาไซยาไนด์ให้คุณณัฐพงศ์ป่ะครับ
ก็ขอยังไม่เปิดเผยแล้วกันแต่เป็นพยานสำคัญนะครับซึ่ง ถ้าเรารวบรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วเนี่ยก็พอที่จะสรุปประเด็น จะสรุปมูลเหตุได้ว่าน่าเชื่อว่าเกิดจากประเด็นอะไรแน่ครับ
พยานทั้งหมดนี่ให้การสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันไทม์ไลน์ทิศทางเดียวกันเลยไหมคะ หรือว่ามีการ
ทิศทางเดียวกันครับทิศทางเดียวกัน
ยังติดใจประเด็นสงสัยไหนไหมคะ
ก็ตอนนี้ยังมีอีกกรณีหนึ่งก็คือ เดิมเนี่ยพนักงานสอบสวนเข้าไปตรวจสถานที่เกิดเหตุแล้วนะครับแต่ว่า ในตอนนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ย ถามญาติแล้วคือเรา ยังไม่ทราบว่าเขาเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรแต่ว่าก็ได้มีการสถานที่เกิดเหตุไว้นะครับ ตอนนี้พอเรารู้ว่ามันอาจจะมีสารพิษอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ย เราก็คงจะต้องขอทางญาติเนี่ยเข้าไปตรวจเพื่อเก็บพยานหลักฐานอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้ญาติเขาเนี่ยติดพิธีศพที่เชียงรายนะครับแล้วก็ขอให้เราเนี่ยเข้าไปอีกครั้งวันที่สิบเอ็ด นะครับถ้าเราไปตรวจแล้วยังพบ สารที่เราต้องสงสัยเนี่ยชัดเจนว่ามันอยู่ที่เกิดเหตุจริงอยู่ตรงไหนเนี่ยก็คงสรุปประเด็นได้ครับ
แสดงว่าตอนพอถอตรวจนี่คือไม่เจอไซยาไนด์หรือว่ามีการเคลื่อนย้ายออกไปคะ
คือตอนนั้นเราเรายังไม่ทราบว่าผู้ตายเนี่ยตายด้วยสารพิษหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวต้องไปตรวจเพิ่มเพิ่มเติมครับ
นี่เป็นสาเหตุไหมครับว่าตั้งแต่วันแรกที่เขามีการตั้งข้อสงสัยว่าทำไมตำรวจถึงไม่ลงตรวจบ้านตั้งแต่วันแรกๆเป็นเพราะสาเหตุยังไม่ครบใช่ไหมครับท่าน
ตำรวจลงไปตรวจตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ทราบว่าเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
การตรวจมีความละเอียดมากน้อยแค่ไหนครับตั้งแต่วันแรก
ครับ ก็พนักงานสอบสวนก็ตรวจพยานหลักฐานพอสมควรนะครับแต่พอ ในขณะนั้นเนี่ยเนื่องจากยังไม่ทราบว่าเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร นะครับก็พอรู้ผลตรวจจากแพทย์นะครับ พนักงานสอบสวนจะเข้าไปตรวจซ้ำก็ติดขัดตรงที่ว่าญาติเนี่ยมีการปิดบ้านแล้ว แล้วก็เอาศพไปทำพิธี
อ่า
ซึ่งเราประสานจริงๆเรานัดหมายจะเข้าตรวจวันนี้ แต่ว่าเขาติดทำพิธีอยู่นะครับซึ่งวันนี้เราก็เตรียมพอถอเตรียมอะไรมาครบแล้ว แต่ว่า จริงๆนัดไว้วันนี้ แต่ทางญาติเนี่ยขอเลื่อนเป็นวันที่สิบเอ็ดครับ
ผมอยากรู้ว่าในส่วนของซองสารไซยาไนด์ครับเรามาเจอภายหลังหรือว่ามีใครเอามาให้อะไรยังไงในส่วนของเส้นทางของซองสารไซยาไนด์ตัวเนี้ยมาได้ยังไงครับ
อันนี้เรามีข้อมูลอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวจะเรียกพยานที่เกี่ยวข้องที่ที่รู้เห็นเนี่ยมาสอบปากคำอยู่ครับ
สรุปแล้วตำรวจเอาออกมาจากบ้านหรือว่าเป็นคนอื่นเอาออกมาครับ
ยังไม่มีใครเอาออกมาต้องเรียนงี้ก่อนนะครับเราเชื่อว่าพยานหลักฐานตรงนี้ยังอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่
ตำรวจเป็นคนเจอหรือว่าญาติเป็นคนเจอคะ
เอ่ออันนี้ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เกิดจาก คนใกล้ชิดผู้เสียชีวิตนะนะครับมีความสงสัย นะครับแล้วก็เอาไปตรวจ นะครับแต่จากการสอบสวนแล้วเนี่ย ยาตรงนี้ยังอยู่ในที่เกิดเหตุจริงๆเราจะเข้าไปเก็บวันนี้แหละ แต่ว่าติดตรงที่ว่า ญาติเนี่ยเขาปิดบ้านไว้แล้วก็ยังไม่สามารถมาได้
อืม
ครับ
แล้วในวันที่มีการเข้าไปในวันแรกอะครับไม่มีการพบซองยาหรืออะไรอยู่ใกล้ๆเลยใช่ไหมฮะกับตัวของผู้เสียชีวิตอะครับ
เท่าที่การสอบปากคำแล้วเนี่ยปรากฏว่าใส่ในซองสีน้ำตาล ซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ไม่ทราบ นะครับแต่จากการสอบสวนเรามีการถ่ายภาพพนักงานสอบสวนมีการถ่ายภาพที่เกิดเหตุไว้ทั้งหมดนะครับเราก็เอาภาพนี้มาดู นะครับแล้วก็ให้ญาติคนใกล้ชิดเนี่ยชี้ยืนยันว่าซองที่เป็นสารต้องสงสัยเนี่ยก็ยังอยู่ ยังอยู่ไม่ได้ไปไหนทีนี้เราก็ต้องพิสูจน์โดยการเข้าไปเก็บอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ครับ
คนที่สงสัยก็คือเป็นกลุ่มที่อยู่ในวันเกิดเหตุน่ะเหรอคะ
ยังไงนะครับ
คนที่สงสัยที่ให้ตำรวจตรวจสอบซ้ำเนี่ยค่ะก็คือกลุ่มคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุเหรอคะ
อ่าเป็นคนใกล้ชิด เป็นคนใกล้ชิดเขา
ไม่ได้อยู่ในบ้านวันนั้น
ไม่ไม่ได้ไม่ได้นั่งอยู่ในวันนั้น ครับ ก็คือเดี๋ยวจะชัดเจนเนี่ยนะครับก็คือตอนนี้บ้านปิดอยู่ ไม่มีใครเข้าออกได้อยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ประสานญาติแล้วจริงๆเราต้องการให้ญาติเนี่ยมามาเร็วนะครับ แต่ก็โดยที่เขาติดพิธี ทำบุญทางศาสนาอะไรเขาเนี่ยนะครับจะมาได้เร็วที่สุดคือวันที่สิบเอ็ด นะครับ
แล้วภาพที่มีการถ่ายออกมาที่มีการแชร์ในสื่อตรงนี้เป็นภาพเหมือนซองเป็นภาพซองภาพเก่าหรือเป็นภาพที่เพิ่งถ่ายในบ้านหรือว่ายังไงฮะไอ้ข้อมูล
ก็น่าจะเป็นคนใกล้ชิด ไปถ่ายออกมา
ถ่ายจากในบ้าน
ครับ
คาดว่าเป็นการถ่ายก่อนหน้าหรือว่าในวันที่เกิดเหตุเหรอครับ
น่าจะหลังหลังเกิดเหตุ
หลังเกิดเหตุ
ครับ
เราไม่มีการแจ้งมาที่ตำรวจเหรอครับ
เอ่อเราทราบข้อมูลจากการมาสอบปากคำวันนี้ครับ
อ๋อแสดงว่าก่อนหน้านี้ตำรวจก็ไม่รู้เลยเหรอครับ
ยังไม่ทราบ
แล้วที่เป็นข่าวไปทางตำรวจก็ไม่เห็นใช่ไหมครับ
ก็ได้ดูข่าวแล้วครับก็ เนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปพิสูจน์ทราบนะครับตอนนี้จะติดขัดตรงที่ว่าญาติติดพิธีทำบุญอยู่เท่านั้นเอง จริงๆเรานัดหมายวันนี้อย่างที่เรียนนะครับวันนี้เรานัดหมายแล้วก็เชื่อว่าญาติจะมาวันนี้ นะครับนัดหมายวันนี้แต่ด้วยความติดขัดก็ขอร้องอะไรกันแล้วเนี่ยท่านขอเป็นวันที่สิบเอ็ด ก็คงเข้าใจท่านให้ท่านทำพิธีอะไรให้เสร็จก่อนนะครับ
อย่างกรณีนี้ต้องรอญาติอย่างเดียวเลยฮะแล้วมีช่องช่องทางอื่นไหมครับไม่เอากุญแจ
จริงๆเราทำหลายวิธีแล้วให้ตำรวจไปประสานขอกุญแจให้ทำบันทึกขอรับกุญแจมาอะไรเงี้ยแต่ว่า ตัวญาติเนี่ยเราก็เข้าใจท่านนะนะเพราะว่า ลูกท่านเสียชีวิตท่านก็อยากมาดูด้วย อยากมาร่วมตรวจสถานที่เกิดเหตุด้วย กลัวว่าเดี๋ยวข่าวนำเสนอไปแล้วเนี่ย ผู้เสียชีวิตเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรทำนองนั้น นะครับเราก็เข้าใจท่าน ก็เดี๋ยวเรารอได้วันที่สิบเอ็ด นะครับเพราะว่าตอนนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยมันถูกปิดล็อกไม่มีใครเข้าไปอยู่แล้ว
การตรวจ
นะครับ
การตรวจสอบแชทโทรศัพท์เนี่ยค่ะมี อะไรที่เป็นพิรุธไหมคะ
ตอนนี้เราทำทุกวิธีนะครับการที่เรียกพยานมาเนี่ยเราก็เอาโทรศัพท์มาตรวจเก็บข้อมูลให้พอถอเก็บทั้งหมดนะครับข้อมูลการสนทนาอะไรทั้งหมดภาพถ่ายทั้งหมดเอามาเก็บหมดครับ
มีการพูดถึงยาไซยาไนด์ไหมคะ
อันนี้ขอยังไม่เปิดเผยแล้วกันนะครับแต่ว่าเราได้ข้อมูลทั้งหมดครับ มีข้อมูลทั้งหมด
ทราบประเภทของไซยาไนด์ไหมครับ
ครับ เดี๋ยวรอผลตรวจเป็นทางการดีกว่านะครับ
ขอสอบถามเรื่องพินัยกรรมหรือว่าเรื่องรถอะค่ะ มันมีความชัดเจนหรือมันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
คิดว่าไม่น่าเกี่ยวครับไม่เกี่ยวกันครับแต่ว่าเดี๋ยวเราก็คงจะ พอวันที่สิบเอ็ดญาติมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องให้ญาติเนี่ยมาให้ข้อมูลนี้ด้วยครับ ครับ
จากวงจรปิดอะครับมันเหมือนการที่มีการเปิดเผยล่าสุดเหมือนประมาณว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์เหมือนพูดมาแบบไปตายไปเลยอะไรประมาณเนี้ยครับแล้วเหมือนแบบเห็นแต่แรกว่าคุณนัทเหมือนมีอาการไม่ปกติ แต่ว่าไม่มี เขาเรียกว่าเหมือนไม่ได้การแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยตั้งแต่แรกจนกระทั่งถึงเวลาที่เขาเสียชีวิตจริงๆเนี่ยไอ้ส่วนตรงเนี้ยช่วงคาบเกี่ยวเนี้ยมันจะมีความผิดไหมเช่นเรื่องของแบบการไม่ให้การช่วยเหลือคนที่ใกล้เสียชีวิตอย่างเงี้ยมีมีมี
อันนี้เราก็สอบปากคำแล้วแต่ว่า ท่านที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาคิดว่า ผู้เสียชีวิตเนี่ยอาจจะแกล้งประชดเพราะตอนนั้นอาจจะมีปากเสียงทะเลาะกันนิดหน่อยอะไรเงี้ย เขาก็คิดว่า ไม่จริง แต่พอเห็น เริ่มไม่ดีก็เรียกเพื่อนให้ไปดูอะไรทำนองนั้น ครับ
ก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยมีพฤติกรรมที่ใช้ไซยาไนด์ในการ
เคยมีการพูดกับคนใกล้ชิดประมาณหนึ่งเดือนนะครับในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอให้เราสอบพยานให้ชัดเจนก่อน นะครับ
มันมีประเด็นที่ตั้งข้อสงสัยว่ารู้เห็นว่าอ่ามีการครอบครองไซยาไนด์แต่ว่าไม่มีการทำลายเนี่ยมันจะมีความผิดทางกฎหมายไหมครับเรื่องของการครอบครองไซยาไนด์ที่แบบไม่ใช่ได้รับอนุญาตอย่างเงี้ยครับท่าน
ให้ชัดเจนก่อน ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวขอสอบให้ชัดเจนก่อนนะครับคนที่ เกี่ยวข้องเนี่ย เราก็จะเรียกตัวมาสอบนะครับ ขอให้ได้พยานหลักฐานตรงนี้ให้ชัดเจนก่อนนะครับ
ทีนี้ขอย้อนกลับเรื่องบ้านเนี่ยเราสามารถออกหมายค้นตรวจได้เลยไหมครับท่านแบบไม่ต้องขอกุญแจอย่างเงี้ยครับทำได้หรือต้องต้องยังไงก็ต้องขอศาลอยู่ดี
เอ่อ อันดับแรก เอ่อมีการเปลี่ยนรหัสล็อก นะครับญาติเขาก็ไม่ให้ด้วยก็ต้องรอเขานะครับแล้วก็เราประเมินแล้วคิดว่า ยังไม่น่าจะต้องถึงขนาดนั้นเดี๋ยวรอวันที่สิบเอ็ดให้ญาติเขามาก่อน ครับ
ใครเป็นคนเปลี่ยนรหัส
ไม่ไม่ได้เร่งด่วนขนาดนั้น
เป็นเป็นญาติเขาเป็นญาติเขา
เปลี่ยนก่อน
อันนี้มันก็อาจจะ เป็นความ รู้สึกความ อะไรทางญาติเขาด้วย
เปลี่ยนก่อนหรือเปลี่ยนหลังการตัดสินใจ
นะครับ หลังครับหลัง
ไอ
ครับ
ตัวตัวที่บอกว่าคิดคิดว่าแกล้งทำหรืออะไรคิดว่าผู้ตายแกล้งทำแล้วก็ประชดอะไรครับ
ครับ
สุดท้ายเขาตายจริงไงครับ แล้ว
ครับ
แล้วคนที่ไม่เข้าไปช่วยเหลือในบ้านเนี่ยครับ มันจะมีความผิดไหมครับ อันนี้สังคมก็ตั้งคำถามนะครับว่า ว่าสุดท้ายแล้ว จะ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 มีคนผิดในเรื่องนี้ไหมยังไง
เอ่ออันนี้ข้อที่จริงเราสอบรายละเอียดไว้นะครับแต่ว่าจากที่เขาให้การเนี่ย เจตนาเขาเขาไม่ทราบว่ากินกินยาเข้าไปจริง ไม่ทราบตอนนั้นน่ะที่เขาพูดเนี่ยเขาไม่ทราบ
เจตนาเป็นหลัก
ครับ โอเคนะครับ
สุดท้ายท้ายสุดพยานที่สอบปากคำวันนี้มีใครที่เหมือนจะมีพิรุธและอาจจะมีกับความผิดอย่างนี้ไหมท่าน
คงคง ยังระบุอย่างนั้นไม่ได้นะครับแต่ว่าคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย เราทำทุกมิตินะครับทั้งเอาพยานเนี่ยทุกคนที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยเราแยกสอบหมดนะครับก่อนที่จะสอบปากคำพยานแต่ละคนเนี่ยทีมพนักงาน สืบสวนสอบสวนเนี่ย เราคุยข้อเท็จจริงก่อนวางประเด็นกันก่อนแล้วก็แยกกันสอบนะครับแล้วเราก็มีการเอาข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์อื่นเนี่ย มาพิสูจน์ด้วยนะครับเพราะนั้นข้อมูลที่พยานแต่ละคนให้ปากคำเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะนำมาวิเคราะห์ว่าใครพูดจริงพูดเท็จ มีน้ำหนักเชื่อได้แค่ไหนนะครับ
อย่างนั้นคือสรุปว่าตอนนี้ตำรวจให้น้ำหนักในเรื่องฆ่าตัวตายหรือว่าฆาตกรรมคะ
เรายังไม่ตัดประเด็นอะไรนะครับ แต่ก็ได้ข้อมูลเนี่ย จากพยานใกล้ชิดเนี่ยว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย ก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือนมีการพูดถึงว่าอยากจะฆ่าตัวตายมีการเตรียมสารไซยาไนด์ไว้ ครับก็คงให้ข้อมูลได้แค่นี้ก่อน
เป็นการเตรียมเพื่อจงใจฆ่าตัวตาย
ก็คงยังระบุอย่างนั้นไม่ได้แต่มีการพูดกับคนใกล้ชิด ทำนองนั้น
คือลักษณะการเตรียมเขาชี้ชัดยังครับว่าเป็นการเตรียมเพื่อจะทำร้ายตัวเองจริงหรือเตรียมแค่เพื่อมาใช้ประกอบในการเสนอข่าวที่เขาทำ
คือจากคนใกล้ชิดให้ข้อมูลนะครับเราต้องต้องเรียนอย่างนี้แต่ว่า ยังมีพยานสำคัญที่เราจะเรียกมาสอบด้วยว่ามันจริงอย่างนั้นอีกไหม
คนใกล้ชิดมีการบอกไหมครับว่าที่เขาเตรียมถ้าทำร้ายตัวเองจริงเขาเครียดเรื่องอะไรมีประเด็นปัญหาในใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็มีประเด็นที่เราสอบไว้แต่ว่าขอยังไม่เปิดเผยนะครับครับ โอเคนะครับแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews